อรุณสวัสดิ์ สวัสดียามเช้าจ้าซุคนจ๋า สวัสดีเช้าวันหยุดมื้อนี้ วันหยุดแพรอยากกินข้าวจี่จ้า ข้าวจี่ทาไข่ แพรก็ตื่นมานึ่งข้าวเหนียวเนาะจ้า แล้วก็ออกมาดังไฟถ่านเนาะค่ะ ใช้เตาถ่านในการจี่เนาะจ้ะ แพรก็ออกมาดังไฟนี่รอให้ไฟโฮงจักคราวก่อนเด้อจ้า แพรสิไปเตรียมอุปกรณ์ในการทำข้าวจี่ออกมาเนาะจ้า อุปกรณ์ของเราก็สิมีไข่จ้า ตีให้เข้ากันคือจั่งไข่เจียวเลยจ้า มีไข่ก็สิมีเกลือจ้า แล้วก็กระติบข้าวเหนียวร้อนร้อนของเรานะจ้า พออุปกรณ์เราเตรียมมาครบแล้วไฟก็เริ่มแดงนิดนึงแล้ว แพรก็ทนบ่ไหวแล้ว แพรก็เลยเอาข้าวมาปั้นเลยจ้า บ่รอให้มันแดงคักกว่านี้แล้ว ปั้นข้าวแบบน่ารักน่ารักเลยจ้า แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง ก็บ่นิดดอกนะ เพราะตอนมันแบบพอเราจี่ไปมันสิแบบแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ ใส่เกลือแล้วเฮ็ดให้ข้าวเหลืองแบบนี้ล่ะจ้ะ พอข้าวเริ่มเหลืองแล้วเราก็สิทาไข่เด้อจ้า ค่อยค่อยทาจ้า บ่ต้องฟ้าวจ้า ค่อยค่อยทาเดี๋ยวไข่มันก็สิไหลลงไฟเด้อจ้า เปาะแปะเปาะแปะ แล้วมันก็สิมีกลิ่นหอมอย่างคักเลยถ้าไข่มันไหม้แล้วจ้ะ นี่เราก็สิเฮ็ดการพลิกนะจ๊ะ พลิกข้าว ทำการพลิกข้าว นี่เราก็สิรอให้ข้าวเหลืองทั้งสี่ก้อนเลยเด้อจ้า เพราะถ้ามันเหลืองครบเบิดสี่ก้อนแล้ว แพรก็สิทาไข่ทุกก้อนจ้า แต่ก็ค่อยค่อยทาเด้อจ้า เราจะไม่รีบจ้า แล้วไฟมันก็บ่แดงปานใด แพรน่าจะใส่ถ่านน้อยเกินไปจ้ะ ไฟมันก็เลยบ่แดง นี่ก้อนแรกของแพรเสร็จไปแล้ว แพรก็หิวแล้ว เดี๋ยวแพรสิมาชิมก้อนแรกให้เบิ่งเด้อจ้าว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด อยู่นะทุกคน ไปชิมเลยจ้า แพรรอโอกาสนี้มาโดน โอ้ย ฮ้อนๆ ควันโขมงโฉงเฉงนะจ๊ะ อ่ะ กัดไปคำแรกจ้า มันก็สิแบบกรอบกรอบ มีความกรอบของข้าวที่ไหม้เนาะจ้า แล้วก็มีความเค็มของเกลือนิดนึง แล้วก็มีความมันของไข่ มันเข้ากันคักจ้า แพรนี่ โอ้ย กินเอากินเอาแบบหิวก็หิวหั้นล่ะจ้า โอ้ย ฟินอย่างคัก คิดฮอดบ้านเลยจ้า ตอนเด็กน้อยแม่มักจี่ แต่ว่าแม่สิเฮ็ดเป็นก้อนกลมกลมแล้วมันสิเหลืองอร่ามงามตา ข้าวจี่ทาไข่เป็นอิหยังที่แบบสวยงามมากจ้า แล้วแพรก็สิมาจี่ต่อเด้อจ้า เราก็สิค่อยค่อยทาไข่ทั้งสามก้อนนี้เด้อจ้า พอข้าวก็เริ่มเหลืองเกือบไหม้แล้ว อีกทางหนึ่งก็สิไหม้ อีกทางหนึ่งก็ทันได้สุกอยู่เนาะจ้า เออ บ่เป็นหยัง เราเฮ็ดกินเอง เฮ็ดจั่งใดก็ได้จ้า แพรก็สิค่อยค่อยทาจ้า เราสิเฮ็ดบ่ฟ้าวจ้า ใจเย็นเย็นจ้า เพราะว่าไฟมันก็บ่ฟ้าวนำเราเนาะจ้ะเนาะ พอเราจี่เสร็จแล้ว หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้นะทุกคน สีสันสวยงามมากเลยจ้า หอมหอมไข่เกือบสิไหม้จ้ะ มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า หอมหอม เดี๋ยวแพรขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า